เป็นอาการ เปิดไม่ติดนะครับ ไฟไม่เข้า ทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวนี้คือเปิดไม่ติดแล้วก็ไฟไม่เข้า เดี๋ยวจะทำการซ่อมนะครับ นี่เป็นจอ Dell นะครับ เป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับ รุ่น อี หนึ่งเจ็ดเจ็ด เอฟ พี นะครับ เอ พี ซี นะครับ นี้มีสวิตช์มันหักนะครับ เวลากดมามันก็มันไม่ ต้านนะฮะ พอไม่ต้านก็สวิตช์ซึ่งมันเป็นฟลอยด์ตัวนี้นะครับ มันก็จะไม่กดนะครับ เทสสวิตช์ก่อนนะครับ ว่าใช้งานได้ไหม ดูวิธีการเช็คสวิตช์นะครับ ว่าสวิตช์ฟองน้ำนะครับตัวนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่ปุ่มตัวนี้นะครับ ว่าใช้งานได้หรือไม่นะครับ อันดับแรก ผมพอดี ทำงานนะครับ ถ่ายกล้องอยู่คนเดียวนะครับ มันก็เลยไม่ถนัด โอเคครับ ทีนี้เราตั้งไปที่ Home นะครับ ตอนนี้เราแช่ไปที่กาวก่อนนะครับ สายสีดำนะครับ ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เช็คนะครับ จะเห็นว่าในนี้เราจะมีสวิตช์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ power นะครับ เครื่องนี้นะครับ อาการของมันทีแรกนะครับก็คือ เปิด power ไม่ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คตรงปุ่มตรงฟอยล์นี้ก่อนนะครับว่า มันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ วิธีเช็คนะครับ เราจะเช็คทีละปุ่มนะครับ ปุ่มซ้ายสุดก่อนนะครับปุ่มตรงนี้ปุ่มซ้ายสุด นะครับ ทีนี้จะสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะโฟกัสตรงนี้นิดนึง ถ้ากล้องไม่นิ่งมันจะเบลอนะครับทีนี้ นะครับจะเห็นนะครับเห็นตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมขอเอามิเตอร์มาวางใกล้ๆนะครับ ครับตอนนี้ กาวนะครับสายสีดำนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าผมตั้งมิเตอร์ไปนะครับที่ที่ R นะครับ จะวัดความต้านทานนั่นเองทีนี้เราจะมาเช็คก่อนนะครับ เช็คตัวมิเตอร์ก่อนนะครับว่า โอเคนะครับถ้าหากว่ามันเชื่อมถึงนะครับคือลายไม่ขาดนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าค่าของโฮมก็จะลดน้อยลงนะครับ อ่าโอเคนะครับทีนี้เราจะมาเช็คนะครับว่าปุ่มใช้งานได้หรือไม่นะครับจะเห็นว่าด้านหลังนะครับ จะเห็นด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีหนึ่ง อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของปุ่มนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ปุ่ม power นี้จะอยู่ซ้ายสุดนะครับ ปุ่ม power นะครับ ส่วนแถบนะครับถ้าเราอยากจะเช็คว่าตรงไหนเป็นกาวนะครับตรงนี้เห็นแถบสีแดงใหญ่ๆนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นกาวนะครับตรงนี้ นะครับจะเห็นว่าตัวโฮมนะครับ อ่าก็จะน้อยลงนะครับ ค่าของผมนะครับโอเคพอผม นะครับไม่ได้จิ้มนะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งโอเคทีนี้เราโอเคมิเตอร์ตอนนี้เราสามารถทดสอบได้นะครับเราจะมาจิ้มที่ฟอยล์นี้นะครับ ตรงรูด้านหลังนี้นะครับ อ่าทีนี้มันยัง ยัง งั้นเพื่อให้มันมีการทำงานแบบปิดวงจรเราต้องกดฟอยล์นะครับกดปุ่มเข้าไปนะครับ แล้วถ้าหากว่าค่ามันลดน้อยลงก็แสดงว่าปุ่มตัวนั้นใช้งานได้นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ อ่า เหมือนกันนะครับเราก็จะเช็คไปทีละปุ่มนะครับ ครับเช็คไปทีละปุ่มนะครับให้ครบนะครับถ้าหากว่าจิ้มเข้าไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับจะเห็น ด้านหลังนะครับมันจะมีทองแดงอยู่นะครับซึ่งจะมีอยู่สี่รูนั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของปุ่มนะครับ ทีนี้เราจะไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นนะครับนอกจากว่าเราจะกดปุ่มที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับแต่ถ้าหากกดปุ่มแล้วนะครับค่ามันลดน้อยลงนะครับก็แสดงว่าปุ่มใช้งานได้นั่นเองนะครับนี่คือการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามนะครับที่จะสาธิตให้ดูนะ ครับจะสังเกตนะครับว่าเมื่อกดฟอยล์ลงไปนะครับค่าความต้านทานมันลดน้อยลงนะครับนี่สำหรับฟอยล์แรกนะครับ หรือปุ่มที่เป็นปุ่ม power นั่นเองแสดงว่าปุ่ม power ใช้งานได้นะครับทีนี้ผมจะปล่อยนะครับ ค่ามันก็จะกลับมาเป็นหนึ่งนะครับ วิธีการเช็คก็ไล่ไปนะครับมีสี่ปุ่มแล้วก็เช็คไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับตัวแผง control ตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับสรุปก็ก็คือเป็นที่หน้ากากนะครับ หน้ากากตัวนี้มันหักนั่นเองนะครับ จะเห็นนะครับหน้ากากตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับเราก็หาสาเหตุเจอแล้วนะครับเราก็ แก้ตามอาการนะครับตอนนี้ก็หาวิธีที่จะ ให้ใช้งานปุ่มตัวนี้ได้นะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสปุ่มอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เราจะจ่ายไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าไปนะครับ อ่าก็เห็นนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่นิดนึงนะครับ ตอนนี้ ไฟจ่ายเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะกดปุ่มนะครับ ทีนี้ถ้าใช้งานได้นะครับปุ่มเลดมันควรจะขึ้นนะครับเลดปุ่มเลดซึ่งเป็นปุ่มที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับปุ่มเลดนะครับ อ่านะครับปุ่มเลดตัวนี้ที่อยู่ข้างๆนะครับโอเคเป็นไฟสีเขียวนะครับแสดงว่าเดี๋ยวผมจะกดปุ่ม power ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับติดก็แสดงว่า ตัว แผงวงจรตัวนี้ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ไฟหน้าจอก็ควรจะเข้ามาแล้วนะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะครับว่าวิธีการตรวจเช็คปุ่มนะครับซึ่ง ปุ่มที่เป็นฟอยล์นะครับตัวนี้นะครับว่ามีวิธีการเช็คอย่างไรครับขอบคุณมากครับ อันนี้สวิตช์ทำงานปกตินะครับ สวิตช์ power นะครับ แสดงว่าก็เป็นที่กรอบนะครับ งั้นเดี๋ยว ตัวนี้ก็น่าจะ แก้ปัญหาที่ตรงกรอบมันนะครับเพื่อให้สามารถสวิตช์ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ